สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJISIRI CH นำท่านผู้ชมทุกท่านชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ นัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาลนะครับ เกม Boxing Day Wolverhampton Wanderers เล่นที่มูรินโญ่สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ วันนี้ในส่วนของการบรรยายท่านผู้ชมอยู่กับผมก๊อตจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนสปอนเซอร์หลักของช่องเรานะครับกับ ห้าจี Bet King ครับ แอดไลน์ไปที่ แอท ห้าห้า จี bet ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ กับบริการโบนัสเกมกีฬาที่เยอะที่สุดณขณะนี้นะครับ นี่เป็นคู่สุดท้ายของนัดที่ สิบเก้า นะครับ แต่ว่าเกมนี้สำคัญต่อทั้งสองทีมจริงๆครับ โดยเฉพาะฝั่งของซิตี้ครับ ลงเล่นที่หลังเลสเตอร์กับลิเวอร์พูลครับ ซึ่งเลสเตอร์ลิเวอร์พูลนี่ก็ตัดแต้มกันเองนะครับ ลงเล่นที่หลังก็คงจะทราบผลไปแล้วอาครับ มาดู สิบเอ็ด ตัวจริงครับ เริ่มฝั่งวูล์ฟแฮมป์ตันกันก่อนครับ เจ้าถิ่นครับ ผู้รักษาประตูเป็นโรเบร์ติซิโอครับ แผงหลังก็มีจอห์นนี่กัสโตครับ ไซอิส เดโคดี้ เดนดองเกอร์เดนการเป็นรูเบนเนเวส จามูตินโย โดเฮอร์ตี้ และตัวรุกเป็นดิโกโชตา อาดามาตาเร่ และราอูคิมิเนส ส่วนฝั่งแมนซิตี้ครับ ผู้รักษาประตูเป็นเอเดนสันครับ แผงหลังมีคายวอลเกอร์ นิโคลัสโอตาเมนดี้ เฟร์นันดินโย อาร์เจดิโย แดนการเป็นเควินเดอบรอย โรดี้ ดาวิดซิลบาครับ และตัวรุกครับ เบโดซิลบา ราฮิมสเตอร์ลิง และกาเบรียลเคซุส เกมเริ่มครับ เจ้าถิ่นจากซ้ายไปขวาครับ ซิตี้อันดับสามนะครับ สามสิบแปด คะแนนนะครับ เกมที่แล้วชนะเลสเตอร์ได้นะครับ ส่วนวูฟนี่ตารางคะแนนอยู่อันดับหกนะครับ ยี่สิบเจ็ด คะแนนก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่มีโอกาสลุ้นพื้นที่ top four ได้นะครับแต่ว่าคู่นี้จะเป็นอย่างไร ซึ่งแมนซิตี้เนี่ยเวลาเจอวูฟผลการแข่งขันที่ผ่านมาบางครั้งไม่ค่อยเป็นใจครับ อย่างเช่นเอาต้นฤดูกาลครับ เกมนัดแรกที่เจอกันเนี่ยซิตี้คาบ้านครับต่อวูฟ ศูนย์สอง นะครับ อย่างฤดูกาลที่แล้วเล่นที่นี่เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะฮะ อ่าจังหวะนี้ของซิตี้ซิลบาซิลบาแล้วโยกอ่าครับซิลบาแล้วไหล <laughs> จะให้เคซุสแต่ว่าไปติเซอิสก่อน เดเบนเอสให้นิโกโชตา ลาคิเมเนสมาที่อาดามาตาเล่ ติดอาจารโยครับ บอลของทางซิตี้โรดี้ให้มาเดบรอย ไควอลเกอร์มาที่เดบรอย เคซุส เคซุส ต้องย้อนกลับมาที่วอลเกอร์ เดบรอย เคซุสฉลับเดนดองเกอร์ บอลเข้ามือเบอร์เปริซิโอครับบอลไม่ออก เดนดองเกอร์ โดยตี้ติด โอตาเมนดี้นะครับบอลมาที่ซิลบาเราไหลทะลุทะลุมาที่ตราฮิมสเตอร์ริงหักข้อ <laughs> ติด ติดทางด้านโคดี้ครับว่าแล้ว บอลกลางอากาศได้ครับของทางวูฟโดเนตี้ให้มาลาอูคิมิเนสโดเนตี้ไปครับโดเนตี้ให้ลาอูคิมิเนส โดเฮอร์ตี้ ทางขวาครับโดเฮอร์ตี้ แล้วให้มารูเบนเนเวสอาตมาเตาได้จ่ายแม่ลึกไปถึงโอตาเมนดี้ก็เคลียร์ทิ้งออกข้างครับ ลูกทุ่มของ วูฟแฮมป์ตัน จอห์นนี่ทุ่มมาครับจามิตินโย โดเฮอร์ตี้ เปิดมาแล้วอารมณ์บุตเล่โอ้โห โอ้ฟาดตรงนี้แม่แต่ว่าดีที่เข้ามือเอเมอร์สันครับ โอ้เราคิเมเนสโอ้โหถ้าเข้าไปเนี่ย ประตูสุดสวยเลยนะครับโอ้โห ซิลบา ไปที่เควินเดอบรอย ซิลบา เคซุส ให้ที่เดบรอยเดบรอยแม่จะให้ทางขวาติดดินดองเกอร์อาครับวุบสวน ลาคิมิเนสให้ติดแฟร์นันดินโยแล้วครับ มาที่คลายวอลเกอร์ โดรดี้ เดบรอยครับมาที่ซิลบา ซิลบาข้ามแล้วบอลออกไปแล้วครับมากลายเป็นลูกทุ่มของวูล์ฟแฮมป์ตัน รูเบนเนเวส มาที่โคดี้ เดนดองเกอร์ ให้รูเบนเนเวสเปิดติดวอลเกอร์แล้วครับตวัดมาให้โรดี้ เดบรอยให้โรดี้แล้วครับเคซุส ซิลบาแทงตรงกลางเคซุสแล้วมาให้ซิลบาน้ำหนัก ติด ตัวนี้คาสโตหัวทิ้งอีกฝั่งเลยครับ ลูกทุ่มของซิตี้ บอกเกอร์ทุ่มมาเคซุสไปแล้วโดนเบียดแล้วเคซุส <laughs> โคดี้ย้อนมาที่ปาติซิโอแล้วออกบอลไม่ดีเท่าไหร่ครับมาทางขวา เบโรซิบา สไลด์แล้วยังได้ครับเบโรซิบาย้อนมาวอลเกอร์เบโรซิบา วอลเกอร์ล้ำหน้าแล้วครับแม่ ไม่ได้เช็คไลน์ครับวอลเกอร์ ลูกฟรีคิกของวูฟแฮมตันนะครับ โคดี้เล่นสั้นกับเดนดองเกอร์ จะเรียกมาให้ดิโกโชต้า ย้อนกลับมาครับ ติดโอตาเมนดี้อาบอลของซิตี้ครับเบโดซิบา เคซุสขอแล้ว แม่ให้ไม่ได้ต้องย้อนมาที่เดบรอยครับโดรดี้เดบรอย โดรดี้ครับเดบรอยอีกครั้งจับยาวแล้วเสียบอลครับแล้วอูคิเมเนสอาแล้วครับ แต่สวนเร็วไม่ได้ครับทางด้านวูฟแฮมตันอาดามาตาเล่ข้าม ปั่นข้ามมาให้โดเฮอร์ตี้แล้วไหลแล้วแล้วมี <laughs> แต่ว่าไปติดวอลเกอร์แล้วอาดามาตาเล่มองตั้งมาให้ลาอูคิเมเนส เดเมเนสให้มาโดเฮอร์ตี้ ต่อขึ้นมาอูคิเมเนสแล้วเป็นเจ้ามูตินโญ่ <laughs> แต่ว่าหลุดกรอบออกไปครับโอกาสทองของวูฟแฮมตันครับ ว่า ยิงบดพื้นก็ ไม่เข้ากรอบนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับจังหวะนี้ของทางวูฟแฮมตัน ได้จบด้วยแต่ก็ยังยังไม่ได้ประตูนะครับ เอเดอร์สันเปิดขึ้นมาครับ
The fourth official has indicated
งงไม่มี ใครครับเคซุส
there will be a minimum of two minutes of added time.
เดนอง เกอร์ จิตอาจิโยแล้วอืมจอห์นนี่กัสโตถึงก่อน มาที่อาดามาตาเรียปัดมาเสาแรกแล้วบอลแล้ว ผู้ตัดสิน ยังไงครับ เดี๋ยวเราดูอีกครั้งว่าจะเป็น จุดโทษหรือเปล่าครับโอ้โหเหมือน แม่ เดี๋ยวดูอีกทีครับโอตาเมนดี้อารู้จุดโทษแล้วครับโอ้โหอารู้จุดโทษแล้วซัดโอ้ข้ามคานโอ้โหเราเกมิเนส โอ้เหลือเชื่อครับ <laughs> วันนี้โอ้จุดพลุไปไกลเลยครับโอ้พลาดโอกาสทองที่จะขึ้นนำครับของทางวูล์ฟแฮมป์ตัน โอ้จบครึ่งแรกศูนย์ศูนย์ครับคือตอนผู้ตัดสินเป่าเนี่ย คือกล้องไม่ได้มาไม่ได้มา ฉายที่ผู้ตัดสินว่าชี้หรือเปล่าครับได้ยินได้ยินเสียงแต่นกหวีดนะครับ แต่แต่ภาพที่โอตาเมนดี้ไม่พอใจน่าจะจุดโทษแล้วครับโอ้สุดท้ายยิงไม่เข้าครับราอูกิเมเนส อ่าครับช่วงพักครับขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับกับ ห้าจี Bet King ครับ แอดไลน์ไปที่ แอท ห้าห้า จี bet ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ กับบริการโบนัสเกมกีฬาที่เยอะที่สุดณขณะนี้นะครับ อ่าครับเดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับ เกมครึ่งหลังครับ วูล์ฟแฮมป์ตันกับแมนซิตี้ที่โบลินิวสเตเดียมครับ เดี๋ยวดูดูที่ให้มาที่อาดามาตาเล่ ลาโอคิเมเนส แล้วออกซ้ายเป็นเดียโกโชต้าเดียโกโชต้าล้ำหน้าแล้วครับแม่ จะมาให้ออกตัวไปก่อนครับเนี่ยห้อยตัวสุดท้ายเป็นคายวอลเกอร์แล้วครับ ลูกฟรีคิกของซิตี้เอเดอร์สัน เปิดได้ครับเคซุส เดบรอย เคซุสจ่ายติดไซส์ ไซส์ต้องย้อนกลับมาที่ลุยเปติซิโอ ไซส์ เซอร์ลิงชกได้อาเซอร์ลิงเซอร์ลิงให้มาที่ว่างเป็นทางกาเบรียลเคซุสไหลไหลมาที่เวตุซิลบาหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหฉกฉวยจากความผิดพลาดครับมาแล้วเป็นดาวิดซิลบายิงให้แมนซิตี้ขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ได้เฮครับ ทางด้านซิตี้ ต้องชม ทางด้านสเตอร์ดี้ครับฉกมาได้แล้วให้ด้วยความเร็วของเคซุสครับ แล้วเติมมาจากเสาสองครับ ดาวิดซิลบาแปรลงๆเข้าไปเลยครับ โอ้โห หนึ่งศูนย์ครับเป๊ปกัวดิโอล่าได้เฮแล้วครับ ขึ้นมานาทีที่ห้าสิบสองนะครับ แมนซิตี้ขึ้นนำ แล้วเอา ยิงเข้าแล้วโดนเปลี่ยนออกเลยครับโอ้โหเปลี่ยนสองคนครับ มีทั้งโรดี้แล้วก็เดวิดซิลบาโดนเปลี่ยน ออกครับแล้วเป็นอินคายโกโดกัน
Manchester City goal, number twenty-one, David Silva.
อีกคนหนึ่งเป็นใคร เป็นฟิลโฟเดนนะครับ บอลยาวของวูฟมันก็ไม่มีอะไรครับลูกตั้งเตะ จากประตูของแมนซิตี้ เกมที่ แมนซิตี้แพ้คารังต่อวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยแมนซิตี้โอกาสเยอะมากครับแต่ว่าทำไม่ได้ครับ แล้วปรากฏว่าโดนวูฟสวนสองครั้งสองประตูเลยครับ สองประตูจากอาดามาตาเร่นะครับ แล้วเป็นราอูล คิมิเนสที่แอสซิสต์ให้นะฮะ ฟิลโฟเดนข้ามมาที่เบโรซิบา เดบรอยกลับมาที่เบโรซิบา ไหลต่อที่เคซุสเคซุสไปแล้วครับเคซุสแล้วเคซุสให้ที่เดบรอยแล้วให้แม่แต่วันนี้ติดครับ โอ้แน่นไปหมดครับ กุลการให้เดบรอยมาอีกครั้งครับของทางซิตี้เดบรอย โดนเบียดโดยโรเบนเนเวสแล้วครับแล้วดินดงเกอร์เคลียร์ออกมา มงดักได้ครับโอตามินดี้ กุลการให้เดบรอย ทางขวาเดบรอยมองหาเพื่อนแล้วแล้วให้ที่เบโรซิบาโยกแล้วเปิดเปิดมาเป็นสเตอร์ลิงโอ้โหสเตอร์ลิงโอ้เข้ามายิงลูกนี้เนี่ยโอ้โด่งข้ามคานออกไปเยอะเลยนะครับ โอ้ อ่าพลาดเองครับสเตอร์ลิง จังหวะจ่ายเข้ามานี่ถือว่าสวยแล้วนะครับ แต่ยังจบไม่ได้ทำให้ยัง หนึ่งศูนย์ เท่าเดิมนะครับ ไซยิส มาที่โคดี้โคดี้พลาดอาครับให้เดบรอยเดบรอยมาที่เคซุส แล้วมาจบมาที่เดบรอยโดนดึงนิดหนึ่ง สองศูนย์เลยครับโอ้โหโคดี้พลาดครับว่า โอ้ เดบรอยฉกได้แล้วเขาจบเองครับโอ้โห สองศูนย์เลยครับ ว่า เดบรอยฉกได้แล้วไหลเคซุสเคซุสก็เร็วอยู่แล้วครับแล้วกลับมาที่เดบรอยครับ ยิงยัดเสาแรกเข้าไปเลยครับโอ้โห สองศูนย์ครับแมนซิตี้ ขึ้นมานาทีที่ หกสิบหกนะครับ
Manchester City goal.
เควินเดบรอยยิงให้ซิตี้หนีห่างเป็นสอง
Number seventeen, Kevin De Bruyne.
ศูนย์ เปโกโชต้า มาที่ดินดองเกอร์ โดเฮตี้ โรคิมิเนสโดเฮตี้ไปครับโดเฮตี้แล้วไหลมาที่เจมิโยแล้วเอามาเข้าทางโดเฮตี้โอ้โหได้ขกโอ้เอเดอร์สันต้อง
Substitution for Manchester City,
เซฟแล้วครับ
coming off the pitch, number two, Kyle Walker,
ว่า จังหวะเหมือนจะไม่มีอะไรนี่ครับฉลับ
to be replaced by
ฉลับมาแล้ว
number twenty-seven,
ฉลับเฟรนโยนะครับ
Paolo Cancelo.
แล้วโดเฮตี้เลือกโขกแต่ อ๋อไม่ผ่านเอเดอร์สัน เจ้าคาเซโลครับแทน ได้โขก โดยแล้วอูคิมิเนสแต่ว่าข้ามคานแล้วครับ โอ้แต่ว่าไปเอเดอร์สันนี่ยืนขาตายไปแล้วนะครับ เจ้าคาเซโลครับแทน นั่นครับวอลเกอร์นะครับฝั่งแมนซิตี้ ส่วนวูฟเปลี่ยนเหมือนกันครับ กิฟส์ไว้ครับแทนโดเฮอร์ตี้ เจ้าคาเซโลเดบรอยครับเดินกลับมาโอตาเมนดี้ โอ้เจ้าคาเซโลแม่ กลายเป็นลูกทุ่มของวูฟเลยครับ ก่อนแข่งเป๊ปเองก็ก็บ่นเรื่องของโปรแกรมพรีเมียร์ลีกที่มันชุกจริงๆครับ เรามองว่าลูกทีมนี่พักไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ เลยมองว่าเป๊ปมองว่าเสียเปรียบกว่าทีมอื่นนะครับในบรรดา ทีมบิ๊กซิกนะครับ ขณะที่ลีกอื่นนี่เขาหนีหนาวกันนะพรีเมียร์ลีก แข่งต่อครับโอ้โห แล้วปีใหม่มานี่นะจะมี เอฟ เอ คัพอีกนะครับ ช่วงนี้แต่ละทีมก็ต้อง มีการ rotation นักเตะแล้วครับเพราะว่าเตะถี่เหลือเกิน ฟิลโฟเดนให้เดบรอยจ่ายติดจากมูตินโญ่แล้วครับ มาที่ติโกโชต้า โรเบนเนเวส ติโกโชต้าโรเบนเนเวสเต้นชิงกันสองคนโรเบนเนเวสออกซ้ายมาที่ทางด้านจอห์นนี่คาสโต จอห์นนี่คาสโตแล้วเปิด มามาที่ติโกโชต้าโอ้โหเสาโอ้ ยังตีไข่ไม่แตกครับว่าโอ้เสาเหลี่ยมนอกครับโอ้โหแล้วมาอีกครั้งครับวูฟเก็บไว้ เก็บไว้ ทางขวาเปิดติดฟิลโฟเดนอาจจะโยครับโฟเดนให้มาแฟร์นันดินโย เป็นสามเหลี่ยมครับโฟเดนกลับไปที่อันเจลิโย แฟร์นันดินโยครับอันเจลิโย ให้อย่างได้ครับซิตี้ฟิลโฟเดน มาที่เซอร์ลิง ไปแล้วครับเซอร์ลิงข้างหน้ามารอแล้วเซอร์ลิงเปิดเปิดมาหาโฟเดน <laughs> เข้ามือหรือเปติซิโอครับ ว่า ยัง สองศูนย์ เท่าเดิมครับ แล้วคิมิเนส แล้วเปิดน้ำหนักโอ้ล้ำหน้าครับอารามาเตาเล่ แล้วเปลี่ยนออกเลยครับ ส่งทางด้านไปคูโตเน่ครับแทนทางด้านลาโอคิมิเนส โอฟิกของซิตี้ไม่แม่นครับ บอล
Fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
เหมือนจะสวน กลับด้วยครับของทางวูฟ โรเบนเนเวส มาทางซ้ายเจนิกัสโล โอ้ล้ำหน้าอีกแล้วครับวูฟว่า แม่วันนี้ไม่ค่อยได้เช็คไลน์กันเท่าไหร่ครับ นี่ครับ โอ้แต่วันนี้เดียวครับแม่ขาซ้ายครับ ลูกฟรีคิกของซิตี้ เล่นสั้นครับมาที่เจ้ากาเซโลเดอบรอย เดอบรอยโอ้จ่ายเสียแม่แต่ก็ อะไรมาตวัดไปนี่ก็ไม่มีอะไรครับโฟเดน จบเกมครับแม่คู่นี้เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบุกมาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์สได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็มาลุ้นกันครับของจริงใน วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมครับ เข้าวันที่ ยี่สิบแปด นะฮะ เวลา ตีสองสี่สิบห้านะครับ แต่ว่าเป็นโปรแกรมคณะโหดของลีกอังกฤษแหละครับ ช่วง Boxing Day นะครับ นี่ครับ เล่น เล่นเสร็จเนี่ย ซิตี้พักไม่ถึงสองวัน วันจันทร์ก็เล่นอีกนะครับ <laughs> วันอาทิตย์ด้วยซ้ำนะครับ เข้าเช้าวันจันทร์ได้เล่นอีกครับ เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะ เอาละครับ ก็จะลาจากกันไปครับ แล้วก็ขอ Merry Christmas อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจะลากันไปครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ กับ ห้า จี Bet King ครับ แอดไลน์มาที่ ห้า ห้า จี Bet ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ กับบริการโบนัสเกมกีฬาที่เยอะที่สุดณขณะนี้นะครับ ก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ติชมกันได้นะฮะ เอาละครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ